1เลยแล้วกันข้อ1เนี่ยส้มช่วยในการระบบขับถ่ายเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าส้มเนี่ยเรากินเข้าไปเรารู้ว่ามันมีใยอาหารอยู่ซึ่งใยอาหารเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2กรัมนะครับ2กรัมบางคนบอกขนาดไหนเอาแบบง่ายๆ2กรัมก็ประมาณ เกือบครึ่งช้อนชาอ่ะเกือบครึ่งช้อนชาโดยประมาณถ้าเทียบกับน้ำตาลนะส่วนใยอาหาร2กรัมเนี่ยแถมด้วยมีน้ำตาล อีกประมาณสัก2ช้อนชาด้วยดังนั้นก็หมายความว่าส้ม1ลูกผลใหญ่ๆ100กรัมนะครับจะมีน้ำตาลอยู่2ช้อนชาและมีใยอาหารอยู่2กรัมดังนั้นส้มจึงช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้แต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ แล้วที่คุณหมอบอกมีข้อเสียคืออะไรมีข้อเสียตรงน้ำตาลนี่แหละเวลาคุณกินส้ม1ลูกคุณจะได้น้ำตาล2ช้อนชาคุณกินส้ม2ลูกคุณจะได้น้ำตาล4ช้อนชาถ้าคุณซัดไป3ลูกคุณจะได้น้ำตาลทั้งหมด6ช้อนชาโอ้โหนะครับ6ช้อนชามาคูณกันเล่นๆนะครับ ปกติ1ช้อนชาคือ5กรัมใช่ไหมเราคูณกันนะครับ6ช้อนชาคูณ5กรัมเข้าไป6ช้อนชาคูณ5กรัมเข้าไปก็เท่ากับ30กรัมโอ้โห น้ำตาล30กรัมน้ำตาล30กรัมมีกี่แคลคูณ4ไป คูณ4ไปก็จะได้เท่ากับประมาณ120แคลอรี่ดังนั้นถ้าใครกินส้มไป3ลูกคุณจะได้น้ำตาลไปประมาณ6ช้อนชานะครับหรือประมาณ120แคลอรี่นะครับโอ้โหวิ่งกันนะครับเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะ <laughs> วิ่งเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับถึงจะได้ประมาณ120แคลนะครับดังนั้นผมจึงแนะนำว่าวันหนึ่งแนะนำให้ทานส้มแค่ประมาณ 1-2 ลูกพร้อมกับอาหารเช้านะครับเพราะว่าส้มเนี่ยมันมีน้ำตาลเนาะผมก็เลยไม่ได้ให้กินเยอะกว่านี้และอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือนะครับข้อ2นะครับส้มเนี่ยมันช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นด้วยถ้าเรากินส้มเป็นผลนะไม่ใช่น้ำส้มนะจ๊ะเป็นส้มเป็นผลนะจ๊ะเวลาเรากินส้มเป็นผลเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นดังนั้นมันถ้าเกิดว่าใครทำตามสูตรผมนะครับง่ายๆคือตอนเช้าเรากินไข่2ฟองนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่2ทัพพีหรือข้าวกล้องก็ได้กับข้าว2อย่างเสร็จปุ๊บคุณใส่ส้มเข้าไปสัก 1-2 ลูกคุณจะรู้สึกว่ามันอิ่มนานขึ้นเพราะว่ามันมีใยอาหารลูกละ2กรัมนะครับส้ม1ลูกมีใยอาหาร2กรัมนะครับแล้วเขาก็พบว่าเนี่ยถ้าเรากินส้มนะมันจะช่วยเราอิ่มนานขึ้นได้แต่ในทางกลับกันเลยนะถ้าเราทานเป็นน้ำส้ม น้ำส้มอะไรหายไปจ๊ะน้ำส้มอะไรหายไปจ๊ะกากหายไปกากหายไปคืออะไรใยอาหารหายไปจ้ะลองดูนะครับวันนี้เราวาดรูปส้มขำๆแบบนี้นะครับ ส้ม1ลูกเนี่ยปกติเราบอกแล้วว่าส้ม1ลูกเนี่ย มีน้ำตาล2ช้อนชาใช่ไหมมีใยอาหาร2กรัมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราเอาใยอาหารออกไปเราก็จะได้น้ำตาลไปเลยครับลูกละ2ช้อนชา <laughs> ดังนั้นเวลาเรากินส้มเข้าไปนะครับแล้วเราไม่ได้ใยอาหารเนี่ยมันก็จะได้น้ำตาลได้วิตามินเรารู้อยู่แล้วมันมีวิตามินซีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ใยอาหารดังนั้นคนที่กินน้ำส้มอาจจะไม่ได้ทำให้อิ่มนานขึ้นนะจ๊ะดังนั้นในงานวิจัยนี้เขาพูดถึงการกินส้ม พร้อมกับอาหารมื้อเช้าไม่ใช่ส้มอย่างเดียวนะกินส้มพร้อมกับอาหารมื้อเช้านะจ๊ะจะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนานขึ้นและการลดความอ้วนเนี่ยจะรู้สึกว่าทนความหิวระหว่างวันได้มากขึ้น นะครับข้อ2ข้อแล้วนะครับวันนี้มี7ข้อนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะแทรกข้อเสียไปด้วยนะโอเคนะครับคุณสายลมถามว่าวิตามินซีและคอลลาเจนมีน้ำตาลไหมแนะนำอ่านจ้ะถ้าเกิดผมยกตัวอย่างนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นวิตามินที่พี่สาวผมที่เป็นเภสัชกรเนี่ยคิดค้นให้นะครับก็พิมพ์คำว่าวิตามินเลยแล้วเสร็จปุ๊บ Facebook เนี่ยก็จะส่งลิงก์ทาง inbox ให้สำหรับคนที่อยู่ใน Facebook นะครับสิทธิพิเศษเวลาเราอ่านแบบนี้เราอ่านไปเลยตั้งแต่บรรทัดแรกอันนี้มีเชอร์รี่มี citrus มีเบอร์รี่มีวิตามินซีมี B1 ถึง B12 เห็นไหมครับว่าในนี้ไม่เขียนว่ามีน้ำตาลดังนั้นถ้าเราทานนูซีบีไม่มีน้ำตาลแต่ถ้าเราไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งหยิบขึ้นมา คอลลาเจนยี่ห้อนี้เราอ่านดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าคอลลาเจนยี่ห้อนี้ใช้น้ำตาลที่ชื่อว่า ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อันนี้เป็นน้ำตาลแต่ว่าพลังงานค่อนข้างต่ำหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่ไม่ดูดซึมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสารทดแทนความหวานชนิดหนึ่งได้นะครับ FOS หรือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ใครจะไปอ่านต่อนะครับส่วนใหญ่เขาใช้กันเยอะคุณไปดูนะครับส่วนใหญ่พวกผงระบายผงดีท็อกเนี่ยจะชอบใช้ตัวนี้ FOS มันย่อมาจากฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะครับฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ไป search หาได้เขาเรียก FOS พิมพ์ไปนะ FOS คืออย่างเงี้ยคุณไปพิมพ์อยู่ใน Google เนี่ยเดี๋ยวเจอเลยจ้ะนะครับอันนี้ไม่ยากนะจ๊ะงั้นตอบคุณสายลมนะจ๊ะวิตามินซีและคอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันบางยี่ห้อใส่น้ำตาลบางยี่ห้อใส่สารทดแทนความหวานบางยี่ห้อไม่ใส่เลยอย่างเช่นนูซีบีไม่ใส่เลยดังนั้นคนที่เป็นผมตั้งใจออกแบบนูซีบีกับพี่สาวที่เป็นเภสัชกรเพื่อให้คนที่เป็นโรคประจำตัวกินได้กินไม่ได้อยู่โรคเดียวจ้ะคนที่เป็นไตวายระยะที่4จนฉี่ไม่ออกอันนั้นห้ามกินนะจ๊ะเพราะคนที่เป็นไตวายระยะที่4จนฉี่ไม่ออกนะครับเราไม่แนะนำให้กินอาหารเสริมทุกชนิดอยู่แล้วนะจ๊ะ โอเคนะ จัดไปนะโอ้สวัสดีแฟนๆทุกคนเยอะมากเลยนะครับสวัสดีด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับคนไทยและก็ชาวต่างชาติที่ฟังภาษาไทยผมรู้เรื่องด้วยนะครับก็ความรู้วันนี้เรื่องเกี่ยวกับส้มล้วนๆเลยแล้วคัดมาเลยนะ7ข้อบวกอีก3ข้อระวังนะจ๊ะคุณสมจิตถามว่าเป็นกรดไหลย้อนกินส้มได้ไหมได้แต่นั้นทำให้กินส้มลูกเดียวทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่ากรดไหลย้อนอย่าลืมนะจ๊ะในนี้มี น้ำตาลนะจ๊ะมีใยอาหารแล้วก็มีอย่างหนึ่งคือมีน้ำด้วยดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำจากตัวผลส้มไปเยอะๆแล้วเราเผลอไปนอนหงายปุ๊บน้ำจะไหลขึ้นมาแล้วทำให้กรดไหลย้อนแย่ลงได้ดังนั้นสรุปคนเป็นกรดไหลย้อนกินส้มได้นะจ๊ะเพียงแต่ว่าให้กิน1ลูกนะครับพอนะครับถ้ากินเยอะกว่านั้นเดี๋ยวน้ำเยอะแล้วจะกระตุ้นกรดไหลย้อนแบบนี้ได้จ้ะคุณวาสนาถามว่ากินส้ม ครึ่งกิโลไม่รู้น้ำตาลมากไหมก็ไปคำนวณดูนะจ๊ะใครอยากจะไปคำนวณผมสอนแล้วนะจ๊ะ ส้ม1ลูกมีน้ำตาล2ช้อนชาคุณกินไป3ลูกก็เอา3คูณถ้าคุณกินไป6ลูกก็เอา6คูณนะครับ2ช้อนชาเข้าไปอันเนี้ย สมมติผมคำนวณแบบนี้สมมุติเรากิน1ลูกเราก็จะได้ไป1ลูกนะเท่ากับ2ชชก็คือ2ช้อนชานะจ๊ะกินไป2ลูกก็เท่ากับ เขียนนี้4ช้อนชาถ้ากินไป4ลูกก็คือ16ช้อนชาดังนั้นยิ่งกินส้มมากขึ้นนั่นคือข้อจำกัดของส้มนะจ๊ะได้วิตามินซีเพิ่มขึ้นก็จริงได้ใยอาหารเพิ่มขึ้นก็จริงแต่คุณจะได้น้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นคนกินส้มเยอะๆน้ำตาลขึ้นได้นะจ๊ะแล้วก็ถ้ากินมื้อเย็นอ้วนได้นะจ๊ะกินมื้อเย็นอ้วนได้โอ้โหเก่งมากเลยนะครับอ่ะโอเคข้อที่3นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่แบบหลายคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าแฟนคลับของผมเนี่ยจะรู้เยอะเลยนะครับงั้นพวกเรามานั่งฟังกันนะครับข้อ3คือมีกรดซิตริกผมพิมพ์ให้กรดซิตริกนะครับกรดซิตริกเป็นกรดที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งผมว่ามันช่วยอะไรหลายๆอย่างได้เขาพบว่าเวลาเรามีกรดซิตริกนะครับตัวนี้มันจะมีประโยชน์อันแรกขีดเลยนะครับกรดซิตริกเนี่ยมันไปช่วยให้ลดโอกาสการเกิดนิ่วที่ไตใช่ครับหลายคนเคยเห็นงานวิจัยว่าถ้าเรากินวิตามินซีเกินกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันจะกระตุ้นให้เกิดนิ่วที่ไตแต่พอเรากินวิตามินซีจากธรรมชาติซึ่งมักจะมีกรดซิตริกอยู่ด้วยเช่นวิตามินซีจากส้มวิตามินซีจากมะนาวพวกนี้จะมีกรดซิตริกซึ่งลดโอกาสการเกิดนิ่วนะจ๊ะมันเป็นลดยังไงสมมุติว่าผลึกนิ่วเนี่ยมันจะจับตัวกัน กรดซิตริกมันจะไปทำให้ผลึกนิ่วเนี่ยจับตัวกันได้ยากขึ้นจึงลดการเกิดนิ่วนะจ๊ะ หนึ่งนะกรดซิตริกนะครับประโยชน์นะครับอันที่สองคือกรดซิตริกเนี่ยมันช่วยนะครับเรื่องทำให้เลือดเป็นด่างให้อีกหนึ่งข้อกรดซิตริกเนี่ยใช่บางคนบอกว่าหมอมันแปลกนะมันไม่ make sense เลย ตอนกินเข้าไปเป็นกรดชื่อก็บอกว่ากรดซิตริกแต่ทำไมพอเข้าไปในกระแสเลือดแล้วทำให้เลือดเป็นด่างอันนี้เขาจึงบอกว่าไอ้กรดซิตริกเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ตรงนี้นะจ๊ะ พวกเราฟังปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนคือการกินกรดซิตริกจากส้มจากมะนาวเข้าไปพอมันเข้าไปในกระแสเลือดมันจะกลายเป็นด่างนะครับแล้วทำให้เลือดเป็นด่างพอเลือดเป็นด่างก็เลยช่วยชะลอวัยช่วย ลดการอักเสบในร่างกายด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกครับ เผอิญว่าส้มเนี่ยมันมีกรดซิตริกและมันดันมีน้ำตาลด้วยน้ำตาลเข้าไปในร่างกายทำให้เลือดเป็นกรดส่วนกรดซิตริกเนี่ยเข้าไปในร่างกายทำให้เลือดเป็นด่างนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียพร้อมกันอยู่ในเดียวกันนะครับ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดกินกรดซิตริกเดียวๆมีไหมผมว่าไม่ค่อยมีนะอาหารเสริมที่ใส่เฉพาะกรดซิตริกอย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะครับคุณสมจินดาบอกว่าฟังคุณหมอพูดแล้วเข้าใจง่ายค่ะขอบคุณมากเลยนะครับคุณเบมาบอกว่าถ้าเรากินน้ำตาลจากหญ้าหวานจะมีน้ำตาลไหมไม่มีนะจ๊ะถ้าใครกินน้ำตาลจากหญ้าหวานหล่อฮังกวย erythritol พวกนี้ชื่อว่าเป็นน้ำตาลก็จริงหญ้าหวานหล่อฮังกวย erythritol นะครับ3ตัวนี้เป็นชื่อว่าเป็นน้ำตาลแต่มันเป็นน้ำตาลชนิดที่นะครับไม่มีพลังงานนะเป็นน้ำตาลที่ไม่มีพลังงานนะครับและก็ไม่กระตุ้นอินซูลินด้วยดังนั้น หญ้าหวาน หล่อฮังกวยแล้วก็ erythritol นะครับ erythritol นะครับชื่อฟังจะฟังยากนิดนึงนะครับ ฟังผ่านๆไปก่อนได้นะเดี๋ยวความรู้ท่วมหัวนะครับเดี๋ยวงงนะครับนะครับคุณนกถามว่า ครีมทาฝ้ามาหรือยังคะยังเลยค่ะคุณนกต้องขอโทษแทนโรงงานด้วยนะครับโรงงานที่ผลิตให้ผมเนี่ยเป็นโรงงานระดับประเทศเลยนะครับแต่ว่าไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวโดนกล่าวหานะครับก็ นัดกันจะต้องส่งสินค้ากลางเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าเขาบอกขอไปอีกเดือนหนึ่งเป็นกลางธันวาคมนะจ๊ะอ่ะข้ามข้อ3นะครับเป็นข้อ4นะข้อ4คือเขาพบว่าเวลาเรากินส้มทุกเช้านะต้องกินทุกเช้าเลยนะติดกันอย่างน้อยก็ประมาณ3เดือนอ่ะเขาพบว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อเฮสเพอริดิน เฮสเพอริดินเนี่ยเขาพบว่ามันลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยบางคนบอกเฮสเพอริดินเขียนยังไงเขียนอย่างนี้จ้าเฮสเพอริดินนะครับ เฮสเพอริดินอ่ะโอเขียนไม่พออ่ะ จริงๆมันเขียนติดกันนะครับแคปหน้าจอไว้ได้นะครับมันชื่อ HESPERIDIN นะครับ hesperidin นะครับ สารตัวนี้เป็นสารที่เขาพบว่าเวลาทานจากส้มต่อเนื่องไปมันจะลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป search ใน Google ต่อได้ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มนะครับข้อที่5ไอ hesperidin เนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจเท่านั้นข้อ5มันช่วยเรื่องถ้าเรากินติดต่อกันนี้เป็นงานวิจัยเลยนะเขาบอกว่า hesperidin เนี่ยถ้ากินติดต่อกันอย่างน้อย1เดือนหรือ4สัปดาห์เขาพบว่ามันจะไปทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยเกิดการยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็ลดความดันได้เล็กน้อยอ่ะบางคนบอกว่ามันเป็นลดยังไงมันลดแบบนี้อย่าลืมนะครับความดันมันเกิดจากการที่หลอดเลือดเนี่ย ที่มันยืดหยุ่นเหมือนสายยางเนี่ยมันเริ่มแข็งตัวเสร็จปุ๊บตัวเฮสเปอริดินมันก็เลยไปทำให้ตัวผนังหลอดเลือดตรงนี้มันยืดหยุ่นตัวได้ดีพอมันยืดหยุ่นตัวได้ดีหน่อยนะครับมันก็สามารถรับแรงดันสูงๆในนี้ได้เพิ่มลดเพิ่มลดได้แบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ความดันโลหิตเนี่ยตัวล่างนะ diastolic blood pressure เนี่ยหรือตัวล่างเนี่ยมันลดลงได้เล็กน้อยนะครับอ่ะงั้นสรุปข้อ4กับข้อ5รวมกันนะจ๊ะคือเฮสเพอริดินที่อยู่ในส้มจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูงในคนปกติได้แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นความดันปกติกินแล้วความดันจะต่ำไหมไม่นะจ๊ะกินส้มแค่วันละลูกนะครับไม่ทำให้ความดันต่ำนะจ๊ะนะแค่เพิ่มความยืดหยุ่นสังเกตไหม มันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นดังนั้นการเพิ่มความยืดหยุ่นได้ดีก็เลยลดโอกาสที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงในอนาคตได้ด้วย นะครับข้อที่6นะครับโอ้โหวันนี้จบเร็วแน่เลยนะครับข้อ6นะครับลดโอกาสการเกิดโรคโลหิตจางนะครับหลายคนบอกว่าคุณหมอจริงไหมที่เขาบอกว่ากินวิตามินซีเยอะๆจะทำให้เป็นโลหิตจางผมบอกไม่ใช่ต้องดูกลไกก่อนนะจ๊ะนะครับเวลาที่เรานะครับฟังหูต้องไว้หูนิดนึงนะครับต้องกลับมา คิดก่อนว่าเอ๊ะ หมอทีมเคยบอกไว้เมื่อ1เดือนที่แล้วว่าเวลาเรากินวิตามินซีมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กผมวาดรูปอันนี้สมมุติว่าเป็นลำไส้ปื๊ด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 ลำไส้แบบนี้แล้วสมมุติว่าเรากินเนื้อสัตว์ กินไข่กินเครื่องในสัตว์เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บอาหารก็วิ่งมาสมมุตินะอาหารวิ่งมา อาหารวิ่งวิ่งมาวิ่งมาแล้วสมมุติว่าในมื้อนั้นเรากินส้มไปด้วยอย่างเช่นมื้อเช้าเรากินส้มไปพร้อมกับเนื้อสัตว์ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ส้มเนี่ยมันจะมีวิตามินซีซึ่งช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมเอาธาตุเหล็กตรงนี้ เข้าสู่กระแสเลือดไปใช้ได้ง่ายขึ้นดังนั้นพอวิตามินซีช่วยเรื่องการดูดซึมของธาตุเหล็กมันก็เลยทำให้ตัวธาตุเหล็กเนี่ยไปรวมกันกับโปรตีนชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็กลายเป็น เม็ดเลือดแดงพอกลายเป็นเม็ดเลือดแดงมันเลยทำให้นะครับเพิ่มความเข้มข้นของเลือดได้ดังนั้นตรงข้ามเลยนะใครที่เคยได้ยินมาบอกว่ากินวิตามินซีเยอะๆแล้วเลือดจางผมบอกไม่ใช่นะครับเวลาเรากินวิตามินซีไปพร้อมกับมื้ออาหาร อย่างเช่นมีเนื้อสัตว์มีไข่พวกนี้มันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กด้วยดังนั้นกินวิตามินซีช่วยในการลดโอกาสการเกิดโรคโลหิตจางนะหรือเพิ่มความเข้มข้นของเลือดได้นั่นเองแถมถ้าใครไป search ดูนะเขาพบว่าในส้มเนี่ยมีโฟเลตด้วยโฟเลตก็คือวิตามิน B12 บางคนบอกชื่อคุ้นคุ้นสินะครับวิตามิน B12 อยู่ในนู CB นะครับผมจะเขียนไว้ว่าในนี้มีวิตามิน C กับวิตามิน B1 ถึง 12 เลยวิตามิน B12 คือโฟเลตแต่ผมกลัวพวกเราจะงงผมก็เลยเขียนว่าวิตามิน B12 ไปเลยจะได้จำง่ายนะ ดังนั้นเวลาที่เรากินวิตามิน B12 เข้าไปไม่ใช่ B12 ขอโทษผมผิดเอง ไม่วิตามิน B2 B9 B9 เจ็บจี๊ดเลยนะครับพูดผิดนะครับ B9 นะครับB9 นะจ๊ะแก้นะครับอันนี้พูดผิดเองนะครับ ทีพูดผิดวิตามิน B9 นะจ๊ะไปดูหลังกระปุกแล้วกันนะครับเวลาดูหลังกระปุกนูซีบีวิตามิน B9 คือโฟเลตโฟเลตเขียนยังไงโฟเลตเขียนอย่างนี้นะจ๊ะปึ๊บ B9 คือโฟเลตหรือโฟลิกนั่นแหละB9 โฟเลตหรือโฟลิกนะครับเวลาเรากินส้มมันจะมีวิตามินซีใช่ไหมแล้วมันจะมี B9 หรือโฟเลตด้วยซึ่งตัวนี้มันก็ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงดังนั้นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะจ๊ะที่เคยบอกว่ากินวิตามินซีจากส้มนะครับแล้วอาจจะทำให้โลหิตจางไม่จริงนะจ๊ะเพราะวิตามินซีช่วย1 เพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็ก 2 มีวิตามิน B9 ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงดังนั้น clear cut นะจ๊ะเรื่องนี้โอเคนะตอบคำถามนิดนึงก่อนพูดข้อ 7 แล้วกันนะจ๊ะข้อ 7 จะพูดอีกเรื่องหนึ่งเลยนะจ๊ะ นะครับ คุณนิดาบอกว่าเพิ่งกินไปเมื่อกี้ค่ะ4ลูกไม่เป็นไรจ้ะกินแล้วอย่ามาโทษตัวเองนะจ๊ะเราบอกว่าอ๋อโอเคโชคดีจังเลยที่เราได้ฟังไลฟ์นี้นะคุณนิดาพิมพ์ไปนะโชคดีจังเลยที่ได้ฟังไลฟ์นี้อย่างน้อยนะเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคที่คุณหมอบอกว่าให้ลดข้าวแป้งน้ำตาลมื้อเย็นเนี่ยน้ำตาลก็อยู่ในผลไม้ด้วยอย่างน้อยคุณนิดารู้แล้วนะจ๊ะโอ้สวัสดีคุณ ฮาริวานะครับจากมาเลเซียนะครับมาเลเซียนะครับโอเค ว้าวคุณธนากรบอกว่าดูไลฟ์สดเป็นครั้งแรกสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดเป็นครั้งแรกแล้วมีเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันอยากจะลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้พิมพ์คำว่าหลอกร่างกายพอพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายบางคนบอกเขียนไม่เป็นหลอกร่างกายพิมพ์อย่างนี้ พิมพ์คำว่าหลอกร่างกายนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งให้ไปปรับ mindset นะจ๊ะหลอก ไม่ใช่หลอกหลอกร่างกายนะ พูดรอเรือผิดนะครับพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายพอพิมพ์คำนี้เสร็จนะครับ ลิงก์นี้นะครับก็จะถูกส่งไปที่ inbox ใน Facebook แล้วเราก็ไปกดฟังเลยอย่างน้อยเราต้องมี mindset ก่อนว่าการที่เราจะลดความอ้วนได้เนี่ยเราแค่หลอกร่างกายทุกๆวัน ให้มันใช้ไขมันเยอะๆก็เท่านั้นเองนะครับงั้นพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายสำหรับแฟนคลับใหม่นะจ๊ะสำหรับคนที่เคยฟังคลิปนี้แล้วก็ข้ามไปไม่ต้องพิมพ์ได้นะจ๊ะโอเคอ่ะคุณโสภาบอกว่าถ้าเรากินมะนาวช่วงทำ IF ได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะมะนาวมี น้ำตาลอยู่2กรัมมะนาว1ลูกมีน้ำตาล2กรัมนะจ๊ะมะนาว1ลูกมีน้ำตาล2กรัม จึงกินมะนาวช่วงท้องว่างทำ IF ไม่ได้นะจ๊ะ คุณน้องฟิล์มบอกว่าได้ความรู้ดีๆนะครับคุณพัฒบอกว่าถ้าเป็นโรคไตเบาหวานกินส้มกินกล้วยกินมะละกอได้ไม่ได้ถ้าโรคไตไม่ใช่ไตเสื่อมระยะที่4ถ้าเบาหวานคุมได้ดีสามารถกินส้มได้แต่ให้กินแค่ ครึ่งลูกพอเนื่องจากระดับน้ำตาลเราผมวาดรูปนะจ๊ะสำหรับคนเป็นเบาหวานสมมุติกราฟนี้คือระดับน้ำตาลกราฟนี้คือระยะเวลาสมมุติถ้าระดับน้ำตาลเราปกติอยู่ที่100ประมาณ100นะจ๊ะ แต่น้ำตาลเราอยู่ตรงนี้ถ้าเรากินส้มเข้าไปน้ำตาลก็จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราน้ำตาลสูงอยู่แล้วอาจจะขึ้นอยู่200กินส้มขึ้นไปก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะจ๊ะดังนั้นไปดูก่อนว่าน้ำตาลเราสูงไหมถ้าน้ำตาลเราสูงมากไม่แนะนำให้กินผลไม้ที่มีน้ำตาลเลยแต่ถ้าเกิดน้ำตาลเราไม่สูง สัก100ก้อมแก้มให้กินสักครึ่งลูกนะจ๊ะ กินสักครึ่งลูกส่วนกล้วยก็เหมือนกันนะจ๊ะกล้วยยิ่งสุกมากๆน้ำตาลจะยิ่งเยอะนะจ๊ะกล้วยบางลูกมีน้ำตาลเท่ากับ น้ำตาล1ช้อนบางลูกเนี่ยหวานมากก็น้ำตาล2ช้อนเลยนะจ๊ะดังนั้นคนเป็นเบาหวานก็ กินพวกโปรตีนเยอะๆก็ได้โปรตีนมันไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วคนที่เป็นเบาหวานกินโปรตีนได้กินผักใบเขียวได้จัดไปนะจ๊ะคุณวาสนาบอกว่าอยากสั่งวิตามินทำยังไงใครที่อยากสั่งวิตามินนะครับตอนนี้ไม่มีสินค้า แต่ว่ามี pre-order นะครับคนที่สั่งวิตามินในค่ำคืนนี้นะครับพิมพ์คำว่าวิตามินแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราซื้อวิตามินนู CB 1กระป๋องที่พี่สาวผมคิดขึ้นนะครับผมจะแถมเนื่องจากคุณต้องรอนานหลายวันนะครับจนถึงวันที่ส่งพร้อมกันวันที่ 24 พฤศจิกายนก็จะแถมกันแดดตัวนี้นะครับมีโทโคเฟอรอลหรือวิตามินดีผสมด้วยพร้อมกับกันแดดด้วย220 บาทนะครับซื้อ 590 แถม 220 นะจ๊ะแต่ให้เฉพาะคน pre-order นะจ๊ะใครมาฟังคลิปนี้ที่หลังไม่ให้แล้วนะจ๊ะนะ โอเคนะครับโอ้บางคนบอกได้รับลิปแล้วนะคะคุณหมอใช้ไหมนี่ไงของผมลิปหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าผมติงเข้าไปนิดนึงบอกว่าเฮ้ย ผมอยากได้แพ็กเกจสีชมพูครั้งหน้าขอเปลี่ยนแพ็กเกจได้ไหมนี่ลิปหน้าตาแบบนี้นะครับ ลิปลดปากดำนะจ๊ะสำหรับคนที่ปากดำทาแล้วจะรู้สึกเย็นๆนะจ๊ะระวังไปจุ๊บแฟนแล้วแฟนตกใจนะจ๊ะปากจะเย็นเพราะว่าผมใส่เปปเปอร์มินต์ไปด้วย โอเคมาข้อ7ดีกว่านะจ๊ะข้อ7นี่สำคัญมากสำหรับการกินวิตามินซีของผมหลายคนบอกว่าทำไมหมอทีมกินวิตามินซีมา15ปีหลายคนบอกว่าทำไมหมอทีมไม่หยุดกินวิตามินซีเลยเพราะผมพบว่าวิตามินซีเนี่ยพอกินเข้าไปตอนเช้าตอนเย็นมันฉี่ออกกินตอนเย็นตอนเช้ามันฉี่ออกแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แต่กำเนิดผมเป็นภูมิแพ้ผมยอมรับผมมีโรคประจำตัวเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นภูมิแพ้แต่กำเนิดโอเคชีวิตเลือกเกิดไม่ได้เนาะนะแต่เราเลือกที่จะป้องกันได้ดังนั้นวิธีการของผมก็คือ ผมเป็นไวรัสตับอักเสบบีใช่ไหมผมก็เลือกภรรยานะครับที่มีภูมิคุ้มกันไวรัสตับอักเสบบีก็แต่งงานได้นะครับอันที่สองคือผมเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมวิธีการผมคือผมออกกำลังกายทุกเช้าแล้วเสร็จปุ๊บผมก็กินวิตามินซีมาตลอดชีวิตเลยตั้งแต่รู้ว่ามันช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะครับโดยวิตามินซีของผมผมจะกินประมาณนี้ประมาณ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน500ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันขึ้นอยู่กับช่วงนะครับช่วงไหนดูแล้วอากาศไม่ค่อยดีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกผมมากิน 1,000 มิลลิกรัมแต่ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างโอเคนะครับดีผมก็กินแค่500นะครับดังนั้นข้อที่7คือวิตามินซีในส้มช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยหลายคนบอกว่าคุณหมอกิน500มิลลิกรัมเนี่ยกินส้มลูกเดียวพอไหมผมบอกว่าไม่พอประเด็นมันเป็นแบบนี้ ส้ม1ลูกนะจ๊ะขนาดไม่เท่ากันนะลูกเล็กบ้างกลางบ้างใหญ่บ้างนะก็จะมีวิตามินซีประมาณ 50-60 มิลลิกรัมเขียนให้นะครับแคปหน้าจอไว้ดูได้วิตามินซีในส้ม1ลูกจะมีแค่ 50-60 มิลลิกรัมนั่นคือเหตุผลผมอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้ 500 มิลลิกรัมเนี่ยมันเท่ากับส้ม10ลูกเลย โอ้โห500 มิลลิกรัมเนี่ยมันเท่ากับผมต้องกินส้มประมาณ10ลูกดังนั้นผมไม่อยากได้น้ำตาลจากส้มนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลามีแฟนคลับมาถามผมหรือว่าพวกเราถามเนี่ยว่าทำไมหมอทีมถึงกินวิตามินซีมา15ปีแล้วเพราะว่าผมอยากได้500มิลลิกรัมแต่ส้ม1ลูกมันมีแค่50มิลลิกรัมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมกินส้มได้ตอนเช้าแต่ผมรู้ว่ามันไม่พอผมก็กินวิตามินซีตามอาจจะเป็นมื้อเดียวกันมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะนะก็จะได้เข้าใจดังนั้นสิ่งที่ผมอยากได้คือเรื่องนี้แหละเพราะว่าผมรู้ว่าวิตามินซีมันช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะจ๊ะและอีกอย่างหนึ่งผมไปศึกษามาว่าวิตามินซีเนี่ยมันมีค่าครึ่งชีวิตผมเคยพูดไว้ในหนังสือที่ชื่อว่านั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นซึ่งไม่มีขายแล้วนะจ๊ะหนังสือเล่มนี้ขายไปประมาณ 6,500 เล่มแล้วก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะ ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้คือผมได้ไปเรียนรู้มาว่าสมมุติว่าผมกินวิตามินซีจากส้ม1ลูก มันมี50มิลลิกรัมพอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ค่าครึ่งชีวิตมันจะค่อยๆหายไปมันก็จะเหลือสัก25มิลลิกรัมผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเหลืออีกแค่ 12.5 มิลลิกรัมดังนั้นผมไม่รู้ว่าส้มเนี่ยที่มันมาถึงผมเนี่ยมันเป็นส้มที่เด็ดจากต้นมาแล้วกี่วัน พอผมไม่รู้เสร็จปุ๊บผมก็เลยไม่รู้ว่าวิตามินซีจากส้มเนี่ยมันยัง50มิลลิกรัมเหมือนเดิมหรือว่ามันเหลือแค่ 12.5 มิลลิกรัมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้ซีเรียสกับการกินส้มทุกวันนั่นคือมีส้มกินก็กินถ้าภรรยาผมซื้อมาผมก็กินถ้าภรรยาไม่ซื้อผมก็กินวิตามินซีที่อยู่ในตู้เย็นซึ่งตอนนี้ก็กินของพี่สาวคือกินตัวนี้กินเป็นนูซีบี